สวัสดีค่ะ มาพบกับแม่หมอติ่งน้อยอีกแล้วนะคะ วันนี้มากับดวงการงานการเงินโชคลาภความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกรกฎประจำเดือนกรกฎาคมนะคะ ไว้ดูกันเป็นแนวทางเนาะ ชาวราศีกรกฎคือคนที่เกิดระหว่างวันที่ 16 กรกฎาคมถึง 16 สิงหาคม ดูกันได้ทั้งราศีทั้งลัคนาเลยนะคะ เพราะว่าเป็นการเปิดไพ่โดยรวมอยู่แล้วนะคะ โอเค เราจะมาเริ่มที่การงานการเงินนะคะ การงานการเงินโชคลาภได้ The Sun นะคะ เดี๋ยวขอดูไพ่ คือต้องบอกว่า The Sun เนี่ยดีมากๆอยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูไพ่ข้างเคียงดูซิ3ไม้นะคะ4ไม้10ดาบ ในส่วนของการงานนะคะ ต้องใช้คำว่าในส่วนของการงานเนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่างดูดีนะ มีความมั่นคงนะ มีโอกาสใหม่ๆ จังหวะใหม่ๆ ช่องทางใหม่ๆ สำหรับชาวราศีกรกฎด้วยนะคะ ในเดือนกรกฎาคม สมมติว่าเรามีไอเดียใหม่หรือโครงการอะไรใหม่ๆ ที่เรารู้สึกว่าเราอยากจะทำอะไรเงี้ยนะคะในช่วงเดือนกรกฎาคมเนี่ยทำได้นะคะทำได้เพียงแต่ว่ามันมีเรื่องที่ต้องระวัง มันมี10ดาบด้วยนะ10ดาบนะ บางทีสิ่งที่ทำนะโอกาสสำเร็จนะสูง โอกาสที่คุณจะประสบความสำเร็จชัยชนะทำได้อย่างที่หวังผลลัพธ์แบบว่าดีมากๆเนี่ย แต่ว่ามันอาจจะและต้องแลกมาด้วยหนึ่งความทุ่มเท ความอดทน แล้วก็ความเครียดความกดดัน คือมันเหมือนกับว่าเราต้องรอบคอบให้มากนะต้องรอบคอบ คือ10ดาบเนี่ยบางทีเรา มันเป็นอะไรที่มันเหนื่อยอะค่ะ เหนื่อยเครียดไม่สบายใจ มันเหมือนกับ บางทีสิ่งที่เราทำมันก็จะดีนะ แต่ว่าอุ๊ยทำไมมันเหนื่อยจังเลยทำไมเราเครียดจังเลย เพราะว่าบางทีเราอาจจะหนึ่งละมีปัญหาในเรื่องของสภาพจิตใจ มีปัญหาในเรื่องของการปล่อยวางนะคะ คือบางทีคนที่ทำงานถ้าต้องมีหุ้นส่วนหรือต้องตัดสินใจอะไรสักอย่างเนี่ยเราก็ค่อนข้างที่จะมีปัญหาตรงนั้นนะคะ แต่โดยรวมแล้วอย่าคิดมากนะชาวราศีกรกฎอย่าคิดมาก เราทำเท่าที่เราทำได้ โอกาสใหม่ๆก็เปิดใจรับเลยนะคะ เพียงแต่ว่าเราพิจารณาอย่างรอบคอบ นะคะ มีคนช่วยคิดช่วยตัดสินใจเนี่ยก็ดีนะคะ คนในครอบครัวก็ได้หรือเป็นเพื่อนเราก็ได้นะคะ คนที่เราไว้เนื้อเชื่อใจนะ โดยรวมแล้วไม่ต้องกลัวนะคะ ไม่ต้องกลัวเพราะว่าไพ่ออกมาดีมากๆ ไม่ว่าจะเป็น The Sun 3ไม้10ไม้พวกเนี้ยเป็นไพ่ที่เป็นไปในเชิงบวกหมดเลย แล้ว The Sun เนี่ยโอกาสประสบความสำเร็จสูงสูงมากๆด้วย มันเป็นไพ่ที่ดีมากๆนะคะ แทบจะดีที่สุดในสำรับเลยก็ว่าได้นะ เพียงแต่ว่าเราอาจจะต้องเครียดต้องกดดัน หรือบางทีสิ่งที่เราเคยเจอมามันเป็นความล้มเหลว มันจะทำให้เรารู้สึกว่าเรากลัวว่ามันจะไม่เป็นอย่างที่คิดนะคะ เพราะฉะนั้นก็รอบคอบไว้ก่อนนะคะ ไม่มั่นใจก็ยังไม่ลงมือก็ได้ รอดูสถานการณ์ไปก่อนก็ได้ รอจนมั่นใจ แต่ว่าอย่าไปเครียดมากจนเกินไปนะ งานคุณมันมีความมั่นคงอยู่ คือบางท่านอาจจะเหมือนกับว่าอยากจะออกจากงานเก่า <coughs> ขออภัยค่ะ จะออกจากงานเก่าแล้วไปทำงานใหม่ ตกงานมานานอะไรเงี้ยก็ จะได้งานใหม่แล้วล่ะนะคะ เดือนกรกฎาคมนะเพียงแต่ว่าบางทีเราอาจจะต้องมีการปรับตัวหรือต้องมีการ ปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตอะไรที่มันต้องเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆ อะไรใหม่ๆที่จะเข้ามานะซึ่งต้องมาเรียนรู้ใหม่หมดอะไรอย่างเงี้ยนะคะอ่ะยกตัวอย่างเนาะ โอเคโดยรวมแล้วดีนะคะ เงินก็ดีนะคะ ช่องทางทำเงินใหม่ๆ โอกาสใหม่ๆที่จะทำเงินทำทอง แต่ก็อย่างที่บอกว่าพอมันมี10ดาบมาขวางอยู่ มันก็เลยเหมือนกับว่าเราก็ต้องรอบคอบในการจัดการการเงินรอบคอบในการ ใช้การจ่ายนะคะ คือเหมือนกับว่าบางทีเงินเข้ามาเยอะ นะเงินเข้ามาเยอะเข้ามาเป็นก้อนอย่างเงี้ยแต่ว่าพอจ่ายออกไปมันก็ต้องจ่ายเป็นก้อน บางท่านเงินเข้ามาก็ต้องเอาเงินไปโปะนี่เอาเงินไปโปะตรงนั้นตรงนี้ แล้วก็รู้สึกว่าเครียดกดดันประมาณเนี้ยแล้ว ก็ต้องแบบว่ามันอยู่ที่ใจเราเนาะ นะก็ให้กำลังใจกันนะมันไม่ใช่อะไรที่มันรุนแรงคือมันดีนะคะแต่ว่าเราอาจจะคิดมากก็ได้เนาะ โดยรวมดีค่ะโชคลาภนะคะก็ต้องบอกว่ามีโอกาสสูงเหมือนกันคนที่ถูกหวยรวยเบอร์บ่อยๆพื้นดวงดีๆนะคะมีโอกาสที่จะมีโชคมีลาภในเดือนกรกฎาคมนะมีเดอะซันขึ้นมาเนี่ยดีอยู่แล้วแต่ทีนี้มันจะเป็นทุกขลาภหรือเปล่านะคะนี่ก็ต้องมาลุ้นกันนะคะ คือมันเหมือนกับว่าบางทีพอเราได้มานะมันก็จะมีต้องจ่ายออกไปนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็อาจจะมีปัญหาในเรื่องของความที่จะต้องมาตัดสินใจว่าจะทำยังไงดีนะแต่จริงๆแล้ว <laughs> ถ้าเป็นแม่หมอก็ขอแลกนะ เอาเงินมาก่อนนะคะแล้วก็เดี๋ยวค่อยๆจัดการไปนะมันเหมือนกับว่ามันก็จะมีความวุ่นวายใจมีอะไรมาซึ่งจะทำให้เราต้องจัดการปัญหาตามมาด้วยประมาณนั้นเนาะเหมือนที่เราเคยดูข่าวแหละ บางทีคนถูกหวยมาแล้วก็บางทีก็จะมีคนมาขอความช่วยเหลือมาทำให้เราวุ่นวายใจนะคะแต่ว่าต้องบอกว่าอย่าไปถือจริงจังมากจนแบบว่าอู้ไปใส่เต็มอะไรประมาณเนี้ยมีบ้านขายบ้านมีรถขายรถนะไม่ใช่แบบนั้นนะคะมันก็อยู่ที่พื้นดวงด้วยเพียงแต่ว่าก็เอาละมันมีโอกาสจะมีโชคมีลาภก็เอาเล่นๆสักนิดสักหน่อยนะคะพอได้ลุ้นเนาะ โอเค มาดูความรักกันค่ะคนโสดราศีกรกฎอุ้ย The Lovers ขึ้นมาใบแรกนะคะ มีความรู้สึกดีๆกับใครบางคนแหละนะ <laughs> บางทีก็มีคนคุยหลายคนด้วย The High Priestess 7 ดาบแอบคุยกับใครล่ะคะ นะมี8เหรียญความสัมพันธ์อาจจะไม่ได้มีการพัฒนานะคะสำหรับคนโสดชาวราศีกรกฎคือโดยภายนอกแล้วเนี่ยคุณเองคุณยังคนที่โฟกัสในเรื่องของการงานนะแล้วก็ ดูคุยกับใครก็คุยไปเรื่อยๆนะคะยังไม่ได้คิดว่าจะต้องรีบร้อนพัฒนาความสัมพันธ์คุณจะค่อยๆให้มันเป็นค่อยๆเป็นค่อยไปแต่ในใจมันไม่ใช่อย่างนั้นนะคะคุณหวั่นไหว แล้วบางทีอาจจะคุยหลายคนหรือบางทีเป็นเคสใหม่ทั้ง2คน3คนหรือบางที เคสใหม่เคสเก่าปนกัน <laughs> มันเหมือนกับว่าแต่ว่าแอบคุยนะไม่ได้เปิดเผยนะคุณอาจจะคุยกับคนที่ ต้องบอกว่า บางทีคุณอาจจะรู้สึกไม่มั่นใจ หนึ่งไม่มั่นใจว่าเราชอบเขาจริงไหมคุยไปแล้วจะได้คบกันหรือเปล่าคบกันแล้วจะดีไหมหรือบางทีเอ๊ะเขาคุยกับเราคนเดียวหรือเปล่าเลยมันมีความวุ่นวายใจอยู่แล้วคุณเองคุณก็สองจิตสองใจว่าฉันจะทำยังไงดีนะคะยังไม่กล้าที่จะพัฒนาความสัมพันธ์เร็วๆหรอกคุณไม่มั่นใจด้วยแหละแต่ว่าไอ้ความฟุ้งซ่านของคุณมีเยอะเพราะฉะนั้นอาจจะเป็นช่วงเดือนที่ต้องมีการควบคุมความรู้สึกตัวเองเยอะหน่อยนะคะยังไม่สามารถจะพัฒนาได้เร็วนะเพราะเราก็กังวลนะ ไม่กล้าตัดสินใจคุณสิ่งที่คุณเจอมานะคะมันทำให้คุณต้องการเวลามากกว่านี้ในการที่จะให้โอกาสใครจริงๆจังๆนะคะอาจจะต้องมีการตัดสินใจให้เด็ดขาดเร็วๆนี้แหละนะแต่ว่าก็รอดูสถานการณ์ก่อนคุณไม่อยากให้อารมณ์นำนะสรุปคือมันได้ราชาดาบนะคุณไม่อยากให้อารมณ์นำคุณต้องการคบกับคนที่คบแล้วมันจะต้องดีนะคะไม่ใช่แบบว่าคือเราชอบคนคนนี้เราคุยแล้วเรามีความสุขจังเลยคุยกันแบบว่าสนุกสนานฮาเฮฉันชอบเขาแต่ถ้าจะให้เป็นแฟนอุ้ยถ้าเป็นแล้วไม่ดีฉันไม่เอาเนี่ยคุณจะพยายามใช้เหตุใช้ผลมากกว่านะคะก็ต้องดูกันต่อไปเรื่อยๆเนาะ มาดูในส่วนของคนที่มีแฟนมีคนคบมีคนคุยนะคะ ได้ราชินีไม้นะคะ 5 เหรียญนะคะ ราชินีพระจันทร์มาอีกแล้ว The High Priestess ค่ะ The Magician สำหรับคนที่มีความสัมพันธ์ที่ดีนะมาโดยตลอดนะคะชาวราศีกรกฎกรกฎาคมนี้นะคะก็ ต้องขออนุญาตแนะนำนะสิ่งที่จะต้องระมัดระวังนะคะคือบางทีในความสัมพันธ์เราทำงานเยอะนะคะ แฟนก็ทำงานเราทำงานแล้วเราไม่ค่อยมีเวลาให้แฟนหรือบางทีอาจจะแฟนไม่ค่อยมีเวลาให้เรานะคะใครคนใดคนหนึ่งทำงานเยอะแล้วก็ทำงานเสร็จเลิกงานแทนที่จะนัดแนะคุยกันก็บางทีนัดเพื่อนนู่นนี่นั่นโอ๊ยตายแล้วนะน้อยอกน้อยใจมีเรื่องงอนนะมีเรื่องงอนมีเรื่องน้อยอกน้อยใจแล้วก็ใครบางคนจะอารมณ์แบบว่าเหวี่ยงมากกว่าปกติเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเพราะฉะนั้นอีกฝ่ายหนึ่งต้องพยายามเข้าใจนะอาจจะเป็นตัวคุณหรือแฟนคุณก็ได้นะคะมันจะมีปัญหากันเพราะเรื่องนี้แต่ถามว่ามันปัญหาแรงรุนแรงไหมอย่าไม่หรอกค่ะนะคะไม่หรอกคือด้วยหน้าไพ่ไม่ได้มีไพ่ดาบไม่ได้มีไพ่ที่เป็นอุปสรรคมากแต่ว่ามันเป็นคำแนะนำที่เราจะต้องประคับประคองไปให้ได้ควบคุมอารมณ์นะคะ ที่มันจะขึ้นขึ้นลงลงนะแล้วบางทีแฟนเราเขาก็อาจจะพยายามที่จะรับมือกับอารมณ์ของเราแต่มันจะมีเรื่องน้อยอกน้อยใจเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยแล้วก็สิ่งที่อยากแนะนำอีกอย่างหนึ่งคือบางทีในความสัมพันธ์ถ้าเราไม่ค่อยมีเวลาให้กันปัญหาที่จะตามมาคือเรื่องของความหวาดระแวงเรื่องของคนอื่นเขาอาจจะจ้องอยู่ก็ได้คนอื่นจ้องเราคนอื่นจ้องแฟนเรา <laughs> นึกออกไหม ก็มันไม่มีเวลาไงคือบางทีคนที่น้อยอกน้อยใจสมมุติว่าแฟนน้อยใจเรานะเราบางทีเขานัดเขาเนี่ยเราก็ไม่ว่างเอาเรานัดเพื่อนแต่เขาจะมาด้วยโอ้ไม่ไหวหรอกโอ้ไม่สะดวกหลายอย่างบางทีความน้อยอกน้อยใจมันจะอาจจะมีเรื่องที่แบบว่าทำอะไรที่มันประชดประชันคนอื่นเข้ามาแทรกคนอื่นเข้ามาคุยนะมันจะสร้างปัญหาได้นะคะในอีกอย่างนึงนะคะใช้เวลาด้วยกันเยอะๆนี่คือคำแนะนำนะคะแล้วก็อย่าให้ความสัมพันธ์มันซ้ำซากจำเจจนเกินไป อาทิตย์หนึ่งนะเจอกันครั้งหรือ2ครั้งนี่ให้มันเพิ่มมากขึ้นหน่อยนะคะในเดือนกรกฎาคมเดือนนี้เจอกันมากขึ้นนะคะ แล้วก็อาจจะชวนกันไปเที่ยวบ้างหรืออะไรที่มันให้โรแมนติกหวือหวามากขึ้นบ้างนะคะจะช่วยกระชับความสัมพันธ์โรแมนติกให้มากขึ้นค่ะคำแนะนำอัศวินถ้วยนะคะ แฟนคุณเป็นคนมีเสน่ห์หรือบางทีอาจจะเป็นตัวคุณนะคะอาจจะสลับกันได้เนาะเรื่องราวพวกนี้พอแฟนคุณมีเสน่ห์แล้วมันจะมีคนจ้องอยู่เพราะฉะนั้นดูแลแฟนให้ดีๆอย่าเหวี่ยงอย่าวีนเขาดูแลเขาเยอะๆโรแมนติกหวานๆทำเซอร์ไพรส์ได้ก็ทำนะคะแล้วมันจะทำให้ความสัมพันธ์ดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะนอกจากเรื่องน้อยอกน้อยใจเรื่องงอนกันนะคะไม่มีการทะเลาะรุนแรงหรอกนะคะในเดือนกรกฎาคม ส่วนคนที่มีปัญหากันมาก่อนหน้านะคะถามว่าเอ๊ะจะดีขึ้นไหม กรกฎาคมนี้แม่หมอมองว่าดีขึ้นนะคะไพ่สรุปมันได้ The Magician มีโอกาสที่จะได้พูดได้คุยมีโอกาสที่จะได้ปรับความเข้าใจนะคะแต่ต้องหาวิธีนะบางทีคุณอาจจะรู้สึกว่าคุณอยากคุยกับแฟนแล้วเหมือนกับว่าเขาไม่ค่อยพร้อมคุยเท่าไหร่หรือไม่ค่อยมีเวลาคุยกันมันจะเหมือนมันจะมีเรื่องของระยะห่างเข้ามาเกี่ยวข้องนะเรื่องของอารมณ์ที่มันแปรปรวนหน่อยนะคะความลังเลเอ๊ะจะทำยังไงดีจะแก้ได้ไหมฉันจะได้คุยเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยต้องใช้ความพยายามหน่อยนะคะบางท่านบอกว่าปัญหามันเยอะไม่รู้จะแก้ไขได้หรือเปล่าให้เชื่อในลางสังหรณ์ของคุณนะชาวราศีกรกฎมันมีทั้ง The High Priestess The Magician ขึ้นมาในหน้าไพ่คุณน่ะนั่นหมายความว่าคุณจะมีลางสังหรณ์ที่แม่นยำเป็นพิเศษในเดือนกรกฎาคมนะคะ ส่วนลึกของจิตใจคิดว่ามันจะเป็นยังไงให้เชื่อตามนั้นและมันจะเป็นแบบนั้นแหละนะคะก็คิดในทางที่ดีไว้ก่อนคุณกับแฟนคุณไม่เลิกกันหรอกนะคะไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรก็ตามแต่ยังคงมีความผูกพันยังคงมีความรักมันอาจจะมีปัญหาบ้างหรือบางทีบางท่านเจอปัญหารักซ้อนคุยซ้อนคบซ้อนแต่ว่ามันไม่มีอะไรรุนแรงหรอกนะคะเพียงแต่ว่ามันจะต้องอดทนคำตอบหรือความชัดเจนมันอาจจะมาช้ามันยังมีความไม่แน่นอนอยู่เราต้องอดทนต่อไปอีกสักหน่อยนะคะรอจนกว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะชัดเจนรอให้ได้พูดได้คุยได้ปรับความเข้าใจกันนะคะ ต่างฝ่ายต่างยังคิดถึงการที่จะกลับมาคบกันเหมือนเดิมนะขอแค่ว่าต้องพยายามแก้ไขปัญหาที่มันเกิดขึ้นให้ได้ก่อนซึ่งตอนนี้อาจจะยังไม่ได้มีจังหวะดีๆที่จะแก้ไขนะคะก็ต้องช่วยกันแล้วก็อดทนต่อไป มันยังไม่มีอะไรแน่นอนนะแต่ว่าขอแค่ว่าเรารู้ว่าอ๋อเขาก็ยังตัดเราไม่ขาดหรอกอะไรอย่างเงี้ยก็ <laughs> ยังมีกำลังใจในการที่จะอดทนแล้วก็รอต่อไปนะคะมันไม่ได้ดั่งใจเราหรอกเนาะ นะคะโอเคชาวราศีกรกฎประจำเดือนกรกฎาคมนะคะให้กำลังใจทุกท่านโอกาสหน้านะคะค่อยกลับมาพบกันใหม่วันนี้ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ